สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดูดวงชะตาโดยอาศัยผ่านไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับ 12 ราศีประจำเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน หรือผู้ที่ผูกลัคนาคือเอาวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟาก คือเวลาคลอดนั่นเอง แล้วผูกดวงลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะมีโชคเคราะห์อะไรขึ้นมาให้เห็นบ้าง เริ่มต้นขึ้นมาจากไพ่ใบแรกก็คือตัวเรา ไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ The Empress ไพ่ราชินีนะครับ จะสังเกตเห็นในภาพเป็นรูปราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์มือถือคทาสวมมงกุฎเป็นรูปเพชรนับได้ 12 เม็ด คือปีหนึ่งก็มี 12 เดือน 12 ราศีนะครับก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เป็นดวงเกษตร ถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยก็เรียกเกษตราธิบดี ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์มีสัญลักษณ์ของความเป็นมารดา เป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิง สวมเสื้อคลุมลายผลทับทิม ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีทุ่งข้าวโพด ซึ่งหมายถึง ราชินีแห่งทุ่งข้าวโพดก็เป็นความเป็นเกษตร ดวงชะตาถ้าบ้านเราก็เทียบกับพระแม่โพสพก็คือรวงข้าวนั่นเอง ไพ่ใบนี้ขึ้นมายังหมายถึงการกำเนิดการตั้งท้องมีบุตรการตั้งครรภ์สำหรับคนมีครอบครัวก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ว่านี่คือสวมเสื้อคลุมท้องอยู่ บางชุดก็เป็นรูปผู้หญิงกำลัง อุ้มท้องได้ชัดเห็นชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นไพ่ใบแรก ซึ่งเดือนเมษาเนี่ยชาวราศีสิงห์จะให้โชคในด้านอาชีพการงานการดำเนินชีวิตจะดำเนินไปด้วยดีประสบความสำเร็จนะครับ เป็นดวงความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงเป็นไพ่ใบใหญ่ คนที่ได้ไพ่ใบใหญ่ในตำแหน่งใบแรกก็คือตัวเราหรือเรียกตำแหน่งเจ้าเรือนเนี่ยทายว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ส่วนไพ่ใบถัดไปนี่ก็หมายถึงสถานการณ์รอบด้านสภาวะรอบตัว ช่วงนี้ก็เป็นไพ่ ดวงจันทร์หรือ The Moon นั่นเอง พระจันทร์ระหว่างสังเกตดูดีๆระหว่างเสาหินหลักสองต้นเป็นดวงจันทร์ พระจันทร์เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณที่ไม่มีร่าง ความหมาย คนที่ได้ไพ่นี้ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาจะรู้สึก สิ่งแวดล้อมที่น่าเป็นห่วง ข้างล่างเป็นพิษสุนัขพิษแมลงป่องนี่มีหมาป่าเห่าหอน หางเป็นพวงนี่ก็หมาป่า มีกุ้งแม่น้ำด้วย ความหมายของไพ่ใบนี้ก็ส่วนมากแล้วดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเขาบอกเดอะมูนสิ่งแวดล้อมไม่ดีหนีได้ก็หนีไปบางคนก็มีเกณฑ์โยกย้ายหรือเดินทางปรับเปลี่ยน สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะมีคนนินทาว่าร้ายมีคนก่อกลุ่มการไม่ดี มีคนอิจฉาคิดปองร้ายได้นี่คือความหมายของไพ่เดอะมูน ส่วนไพ่ใบถัดไปนี่ก็จะเป็นไพ่ที่ให้โชคในอนาคตดาวหรือเหรียญเป็นธาตุดินซึ่งหมายถึงเงินทรัพย์ ซึ่งจะให้โชคลาภทางการเงินการลงทุนชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษายนนี่แน่นอนก็ ดวงจะดีมากที่สุดในด้านการเงินสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งตัวฐานะจะมั่นคงแถมจะมีโชคด้านการลงทุนที่แม่นที่สุดก็อย่างที่บอกไปก็คือเกี่ยวกับที่ดินบางคนก็เกี่ยวกับที่บ้าน สถานที่บริเวณสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะ ไพ่ใบถัดไปเป็นผู้หญิงถือดาบซึ่งจะให้อำนาจในการฟันฝ่าอุปสรรคดาบหมายถึงอำนาจชาวราศีสิงห์เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเขาถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำมีความเด็ดขาดในตัวเองและเป็นคนที่มีความจริงจังหนักแน่นดาบหมายถึงอำนาจนั่นเอง ส่วนมากแล้วผู้หญิงถือดาบนี่เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียวนะครับรักใครแล้วรักจริงรักแล้วรักเลยมีความซื่อสัตย์และรอคอยได้ นี่คือความหมายของไพ่ผู้หญิงถือดาบส่วนใบถัดไปนี่ก็เป็นรูปดาวหรือเหรียญซึ่งจะให้โชคลาภทางการเงินจะสังเกตเห็นว่าเป็นรูปมือลอยโผล่มาจากก้อนเมฆถือดาวหรือเหรียญขึ้นมา น้องถ่ายว่าเดือนเมษาเนี่ยดวงนี้จะเริ่มเฮงตั้งแต่วันที่7เมษาเป็นต้นไป สถานะทางการเงินจะเริ่มเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วก็จะมีโชคลาภลาภลอยแบบนี้ก็จะให้โชคลาภหรือบางคนก็มีเกณฑ์ได้ทรัพย์เครื่องประดับอัญมณีเจวเวลรี่เพชรพลอยจากคนรักหรือคู่ครองเอามาให้ส่วนมากมันจะเป็นพวกแหวนโชคลาภทางการเงินการลงทุนนี่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีโดยเฉพาะด้านอาชีพการงานเนี่ย King of Wands นี่ก็เป็น ราชาแห่งความคิดและท้าทาย ก็ทายว่าคาดการโครงการอะไรไว้ก็มักจะไม่พลาด คือจะเป็นไปตามที่คิด นะท่อนไม้นี่หมายถึงความกระตือรือร้นเป็นธาตุไฟจะให้โชคด้านการงาน สัญลักษณ์ของ ลางสังหรณ์บอกเหตุนั้นมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับสูงหรือ คนที่มาดูดวงชะตาชาวราศีสิงห์แสดงว่างานเงินเนี่ยประสบความสำเร็จ แถมจะมีไพ่เงินขึ้นมาก้อนใหญ่ๆเนี่ยใบนี้ก็หมายถึงการ เงินก้อนใหญ่เข้ามาสามารถ สร้างฐานะตั้งตัวได้เรียกว่าสร้างบ้านซื้อบ้านได้ซื้อรถได้นี่เงินขึ้นมาเยอะมากเลยก็คือมีไพ่เหรียญขึ้นมาหลายใบก็จะมีโชค2ชั้นกินน้ำ2ต่อ Queen of Pentacles นี่ก็จะเป็นไพ่วาสนาสูงสุดทางการเงินสำหรับผู้หญิง คนได้ใบนี้ก็จะมี เงินก้อนใหญ่เข้ามาจากคนรักคู่ครองก็ได้แสดงว่าดวงชะตานี้หนึ่งจะได้เงินจากตัวเองหรือคนรักคู่ครองนำมาให้หรือบางคนก็จะมีข่าวดีถ้วย3ใบ ซึ่งหมายถึงข่าวดีการเฉลิมฉลองหรือบางคนก็หมายถึงความรักที่แน่นแฟ้น ต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกันผลักดันให้แต่งงานได้แต่บางคนก็จะมีข่าวดีคือจะมีเกณฑ์แต่งงาน ในช่วง 2-3 เดือนถัดไปจากเดือนเมษายนนี่ถ้วยก็คือการเฉลิมฉลองนั่นเอง ความรักที่ดีที่สุดก็จะเป็นถ้วยเบอร์2เขาเรียก True Love ถ้าเป็น3ถ้วยก็คือ ความรักที่แน่นแฟ้น คือรักกันมากยิ่งขึ้น ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีสิงห์ที่เรียกว่าเจอคู่แล้วเจอคู่ครองต้องใจต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับเป็นดวงคู่สร้างจะได้สมนั่นเองก็คือ ลงทุนร่วมหุ้นกันได้เลข8หมายถึงการแบ่งเงินปันผลหรือหมายถึงสถานะการเงินจะเป็นปึกแผ่นมั่นคงสร้างเนื้อสร้างตัว คือเลข8เนี่ยเป็นกำลังมะเร็งกับเงินทรัพย์ก็จะให้พลังอำนาจกระแสเงินสด โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์เนี่ยเงินขึ้นมาระดับ8เหรียญเนี่ยถือว่าจะดีมากในด้านการลงทุนรวมทั้งเล่นหุ้นได้ด้วย เรามาดูไพ่ใบถัดไปนะครับไพ่ใบถัดไปก็เป็น King of Cup King of Cup ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเขาหมายถึง จะเจอผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือหรือจะประสบความสำเร็จ King of Cup คือถึงเวลาที่เราจะต้องมานั่งทบทวนเรื่องราวชีวิตหลายคนก็ผ่านเรื่องราวชีวิตมาเยอะจะทบทวนว่าทำยังไงดีจะมีคู่ครองดีไหมสำหรับคนโสดแน่นอนจะพบกับผู้ใหญ่ใจดีหรือดวงคู่ครองที่เขาเข้ามาเขาดูเป็นผู้ใหญ่หรือดูแล้วอบอุ่น King of Cup นี่ก็คือไพ่พ่อบ้านพ่อเรือนนะอบอุ่น ดู สุขุมเยือกเย็นไม่เจ้าชู้แสดงว่าดวงความรักของชาวราศีสิงห์จะพบคู่ที่ดีไม่มีนอกลู่นอกทางนะสิ่งที่ต้องระวังเลยคือความคิดเนี่ยไพ่ The Moon ปิดตัว The Moon ก็คือไพ่คนคิดมากส่งผลให้เบื่อเซ็งหรือท้อแท้นั้นต้องระวังความคิดหน่อยเวลาอยู่คนเดียวเขาบอกให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรก็ให้ระวังวาจา The Moon ก็คือไพ่คนคิดมาก บางคนก็ธรรมชาติก็คือส่งผลให้ระแวงแคลงใจ ลังเลโลเลว่าอิทธิพลของดวงจันทร์เนี่ยน้ำขึ้นน้ำลง ส่งผลให้ของเหลวในร่างกายปรวนแปรความดันความเครียด The Moon ก็หมายถึงความเครียดได้ถ้าเราคิดมากเบื่อเซ็งท้อแท้เนี่ยเขาบอกให้ปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมทันที คือโยกย้ายเลื่อนเบาะเลื่อนเตียงตู้เย็นเตาแก๊สอะไรเงี้ยปรับเปลี่ยนจัดบ้านใหม่พูดง่ายๆจัดบ้านใหม่จะช่วยให้ ดวงชะตาจะดีขึ้นคือการปรับเปลี่ยนตรงนี้แก้ไขเปลี่ยนบรรยากาศนั่นเองบางคนก็เสริมดวงด้วยการเอา แขวนโมบายหรือระฆังลมมาแขวนไว้หน้าประตูก็ได้เป็นระฆังลมหรือเอาลูกกระพวนเนี่ยที่เหมือนเขาแขวนกระดิ่งคอแมว แมวหมาสุนัขลูกกระพวนกลมๆมา 6-7 ลูกเนี่ยมาแขวนไว้หน้าประตูดังกุ้งกริ้งแล้วเปิดประตูก็ดังกรุ้งมันจะช่วยกันสิ่งไม่ดีตามความเชื่อนะ แขวนไว้หน้าประตู เราจะช่วยกันสิ่งไม่ดีนี่คือความหมายของไพ่เดอะมูนก็คือ สิ่งแวดล้อมไม่ค่อยดีให้ปรับปรุงแก้ไข เปลี่ยนแปลงส่วนที่ดีที่สุดก็จะเป็นเรื่องงานที่คิดไว้เนี่ยไพ่ใบนี้ก็จะ ให้โชคในด้านอาชีพการงานคืองานที่เราคิด คาดการโครงการอะไรไว้ไม่พลาดโดยเฉพาะด้านการเงินการลงทุนเนี่ยจะมีไพ่เงินขึ้นมาระดับ10เหรียญซึ่งถือว่า เป็นไพ่ที่ให้พลังอำนาจกระแสเงินสดคือสูงสุดของเหรียญเลย โดยเฉพาะคนที่จะซื้อที่ดินแปลงสวยๆจะลงทุนด้านการเกษตรทำฟาร์มเพาะเลี้ยงจะถูกโฉลกมากเกี่ยวกับด้านการลงทุนด้านนี้ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องของการลงทุนวันที่ให้โชคลาภก็จะมีวันพุธวันเสาร์วันศุกร์เฮงนะครับ3วันนี้เป็นวันดีดวงนี้จะเริ่มเฮงตั้งแต่วันที่7 เมษายนเป็นต้นไปนะสำหรับชาวราศีสิงห์เรียกว่าพวกเคราะห์ร้ายภัยพิบัติอะไรไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุร้ายแรงรุนแรงถึงชีวิตอะไรไม่มีเดินทางไกลก็จะได้ลาภใหญ่ว่าไพ่ใบนี้ จะหมายถึงโชคลาภจากการเดินทางหรือจากคู่ครองคนรักคนรอบข้าง ทายว่าจะนำ โชคลาภมาให้ มันจะเห็นว่าเดือน เมษา จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะ ลงทุน ตัดสินใจเริ่มงานอะไรใหม่ๆ รวมทั้งด้านความรักก็ รับรักได้เลยก็คือเป็นรักแท้แน่นอนหลายคนมีเรื่องที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจสำหรับชาวราศีสิงห์เรียกว่าดวงดี ทุกด้านเลยครับก็ นี่คือคำทำนายทั้งหมดประจำเดือนเมษาของชาวราศีสิงห์ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจติดตามการดูดวงชะตาโดยสายผ่านไพ่ยิปซีพบกับผม MINKGIPSY TAROT ได้ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ